ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้าของวันที่ 31 นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วเนาะ เข้าพรรษาแล้วนะครับ ครับก็ ตาก็ มาถ่ายวิดีโอยามเช้าเนาะ เพราะว่าตาก็เป็นช่องใหม่ ช่องใหม่ของตาเนาะ ช่องใหม่ของตา ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วนะ FC ติดตามให้ดูให้ อีกหน่อยก็คงมีรอยยิ้มคุยกันเนาะ ตาจะมาเล่าเหตุการณ์ เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนะ ตางงเมื่อคืน ตางงมี FC นะครับ ไลน์เข้ามาถามตา เนาะ เยอะแยะ <laughs> ตางงเลยนะครับ ตางงนะ ตาไม่รู้อะไรเนาะ ตาไม่ดูคลิปเขานะครับ ตาไม่ได้ดูคลิปเขา แต่ตาจะบอกว่าไม่มีนะครับ ที่ FC ถามเข้ามานะครับ ไลน์เข้ามาถามนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีลูกเขย เอาปืนมาขู่ตานะ <laughs> ไม่มี โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ได้ลูกเขยมา 2-3 คนนะ ไม่มีใครทำกับพ่อตาอย่างนั้นหรอกนะครับ ไม่มี ไม่รู้เขาได้ข่าวมาจากไหน เอามาจากไหน ตาไม่ได้เครียดนะครับ ตาไม่ได้เครียด ตาขำไปซะด้วย ขำด้วย อย่างนี้ก็มีเหรอตาว่า ตาย <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอวะ ตาก็งง งง งงมากเนาะ เอา คือตั้งแต่ ได้ลูกเขยมา ตั้งแต่ตายัง ตั้งแต่ลูกสาวยังหนุ่มยัง เป็นสาวอะไรเราก็คุยกันใครมีครอบมีครัวอะไรก็กินข้าวกินน้ำด้วยกัน ไม่มีใครจะฆ่าจะแกล้งกันหรอก เนาะ มันไม่เหมือนนิทาน มันไม่เหมือนนิทาน นะ แต่ว่าใครจะเชื่อใครก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ FC นะครับแล้วแต่ FC ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ FC เนาะ ตาก็ ไม่ได้เป็นคนโหดเหี้ยม <laughs> โอ้ยบอกก็ไม่ถือ ไม่ได้เป็น อะไรนักเลงเนาะไม่ได้เป็นคนที่ว่า โหดๆนะ ดุร้ายนะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าเวลาทะเลาะกันมีไหมกับลูกก็มีนะครับ เคยทะเลาะกันกับ เมียไหม ก็มีนะครับ คือคนเราอยู่ด้วยกันนะ มันต้องมีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกัน มันมีนะครับ ตรงนี้ยอมรับนะครับ แต่ว่า เหมือน FC ไลน์มาถามเมื่อคืนนะ มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ นะมันไม่ใช่เนาะ ก็ตาก็มาอธิบายให้ฟังหวังว่า <coughs> ก็คงเข้าใจนะครับ เข้าใจแต่ละฝั่งละฝ่าย <laughs> ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับตาต้องยอมรับนะครับว่าแต่ละฝั่งละฝ่ายนะครับเนาะ ต้องยอมรับ เอาแล้วแต่ใครจะว่าอย่างไงเนาะแล้วแต่ใครจะว่าอย่างไงก็ว่าไป ตาเห็นลูกสาวคลิปมาให้ดู อู้ เนาะ ดึกแล้วตานอนแล้ว3 ทุ่มกว่าเนาะตาก็งงนะ เอา ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป เราก็ ทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆ เผื่อจะ มีคนเข้ามาติดตามจะครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับเนาะช่วงนี้มันยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะมันยังไม่ครบอะไรก็เราก็ทำไปนะครับทำไปคุยไป คุยไปให้ FC ได้รู้จักนะดูไป โฆษณาก็ไม่มีหรอกนะเพราะว่าเรายังไม่ผ่านเกณฑ์เรายังไม่ผ่านเกณฑ์ก็เลยไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรนะครับ มันก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเนาะ จะผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ แต่เราก็คุยยาวไม่ได้นะ เพราะว่า เรา ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านเกณฑ์ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ผ่านกฎนะของ YouTube นะ เราก็คุยได้แค่ 5 นาที 6 นาที 10 นาทีนะครับ ก็คงไม่เกินนี้นะครับเนาะ ก็คงไม่เกินนี้เนาะ ก็คุยให้กันฟังเรื่อยๆนะครับ ตาว่าเอ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้ว เนาะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้ว ใกล้หวยจะออกน่าจะฝันดีแล้วฝันไม่ดีเนาะ อ๋อ อย่างนี้ก็มีเลยนะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้เนาะคลิปนี้วิดีโอนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ